ซากเรือโบราณแห่งแม่น้ำแยงซีหมายเลข 2 เมื่อไม่นานมานี้ได้มีปฏิบัติการหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าเป็นปฏิบัติการสำคัญในการขนย้ายวัตถุทางประวัติศาสตร์จากใต้น้ำของประเทศจีน และนั่นคือการขนย้ายซากเรือโบราณแห่งแม่น้ำแยงซีหมายเลข 2 เรือโบราณแห่งแม่น้ำแยงซีหมายเลข 2 เป็นเรือของพ่อค้าในรัชสมัยของจักรพรรดิถงจื้อ ราวๆปี 1862 ถึง 1875 ซึ่งถูกค้นพบหลังอยู่ใต้แม่น้ำมานานกว่า 150 ปี บริเวณเกาะเหิงซา นครเซี่ยงไฮ้ ด้วยความใหญ่และสมบูรณ์ของตัวเรือทำให้ทีมนักโบราณคดีต้องนำมันขึ้นมาด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะอาจทำให้เกิดความเสียหายกับหลักฐานชิ้นสำคัญนี้ได้ โดยหลังจากที่นำซากเรือนี้ขึ้นมา ทางนครเซี่ยงไฮ้ก็วางแผนที่จะตรวจสอบสิ่งของที่พบอย่างละเอียด รวมทั้งยังวางแผนเอาไว้ว่าจะจัดแสดงสิ่งของต่างๆ ที่พบจากเรือ ด้วยการสร้างพิพิธภัณฑ์เรือโบราณในอนาคตอีกด้วย